หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่แล้ว ทรงนำมาสั่งสอนชาวโลกให้รู้ว่า บาปหรืออกุศลเป็นผู้ทำทุกข์สมุทัย บุญหรือกุศลเป็นผู้ทำนิโรธและมรรค คำสอนที่ว่าไม่ทำบาปทั้งปวง หากทำเข้าเขาก็ทำทุกข์และสมุทัยให้คำสอนของพระบรมศาสดาที่ว่า ทำการกุศลให้บริบูรณ์หากเราทำกุศลพระบรมศาสดาก็ทำนิโรธและมรรคให้แก่สัตว์โลกคำสอนที่ว่าทำใจให้ใสนับว่าสำคัญมากหากทำใจให้ใสได้ก็เข้าถึงนิโรธเข้าถึงมรรคทำให้นิโรธและมรรคมีพลังขึ้นเป็นผลให้ทุกข์และสมุทัยไม่มีโอกาสได้ปกครองโปรดสังเกตว่าดวงธรรมของเราดวงเดียวนี้มีผู้ปกครองสองฝ่ายมิจฉาทิฏฐิผู้เป็นเจ้าของทุกข์และสมุทัยสัมมาทิฏฐิผู้เป็นเจ้าของนิโรธและมรรคคราใดที่สภาพใจของเราสงบระงับ นิโรธและมรรคก็ทำหน้าที่อำนวยความสุขให้ หากคราใด ใจของเราไม่สงบมีอาการส่ายไหวริบรัว ทุกข์และสมุทัยเป็นผู้ทำหน้าที่ส่งความทุกข์ร้อนมาให้เหตุนี้เองที่เราอาจจะทำกรรมร้ายบ้างและทำกรรมดีบ้างสลับกันไปการที่พระบรมศาสดาทรงสอนให้สัตว์โลกทำใจให้ใสให้ประกอบการกุศลและให้เว้นจากกรรมบาปก็เพื่อ ให้เรารอดพ้นจากการปกครองของทุกข์และสมุทัยนั่นเองมีใครบ้างไหมที่ทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายเพราะการกระทำเช่นนี้เป็นการทำนิโรธเพื่อเข้ามรรคใครทำอย่างนี้ได้ก็ปลอดภัยเพราะเขาได้ทำใจให้ใสตามคำสอนของพระบรมศาสดาเป็นผลให้นิโรธและมรรคส่งผลเป็นความสุข
อริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ส่วนมากได้รับรู้มาแค่ว่าอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ครูบาอาจารย์ก็สอนต่อๆกันมา เราก็จดจำได้เพียงว่าอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเท่านั้นเราเรียนรู้และถ่ายทอดต่อๆกันมาเพียงเท่านี้ไม่มีใครให้รายละเอียดที่มากกว่านี้ได้ ถ้าเราฟังแล้วผ่านไปไม่ได้คิดไม่ได้ทำตามคำสอนที่ท่านบอก ก็จะไม่เกิดมรรคผลใดๆกับเรา ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันยากเพราะเป็นคำที่พระใช้พูดใช้สอน เราไม่เข้าใจความหมาย ยิ่งนานๆ ได้ยินสักครั้งหนึ่งก็เลยคิดว่ามันยาก ความจริงคำทั้งสี่นี้เป็นคำที่ย่อความหมายได้สั้นและกระชับที่สุด คำว่าทุกข์เราก็รู้ความหมายกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆ เราได้เห็นบ่อยๆ และเกิดขึ้นกับเราบ่อยๆ เราจึงเข้าใจความหมายได้ดี สมุทัยคือเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์ หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คำนี้นานๆเราจะได้ยินสักครั้ง และยังไม่รู้ความหมายของคำนี้จึงดูว่ามันยาก นิโรธแปลว่าดับทุกข์ คือเครื่องมือที่ใช้ดับทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เรื่องอะไรก็ตาม ทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราจะดับหรือหมดไป โดยใช้นิโรธเป็นเครื่องมือดับทุกข์ร้อนต่างๆนานานั้น เราเข้าใจแล้วว่านิโรธแปลว่าดับทุกข์ ถ้าถามว่านิโรธคืออะไร นิโรธก็คือการทำสมาธินั่นเอง เราเคยได้ยินบ้างแล้วว่าพระเข้านิโรธหรือเข้านิโรธสมาบัตินั่นแหละคือการทำสมาธิ นิโรธคือการทำใจให้หยุดให้นิ่งให้ใสที่ศูนย์กลางกายของเรานั่นเอง คำว่ามรรคเราได้ยินบ่อยๆ เช่นคำว่ามรรคผล แต่ไม่เข้าใจความหมาย มรรคคือทางเดิน เช่นสถลมรรคทางบก ชลมรรคทางน้ำ อากาศมรรคทางอากาศ ปฐมมรรคทางเบื้องต้นมรรคผลนิพพาน เอกายนมรรคทางสายเอกเป็นต้น มรรคแปด ซึ่งประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญารวมแปดข้อ ศีลสามข้อได้แก่สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สมาธิสี่ข้อ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสังกัปปะ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบ และปัญญาสามข้อคือ สรุป พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สี่อย่างนี้แยกออกเป็นสองฝ่าย คือ ทุกข์และสมุทัยเป็นฝ่ายบาปหรือฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ นิโรธและมรรคเป็นฝ่ายบุญหรือฝ่ายสัมมาทิฏฐิ คำสอนของพระพุทธองค์ หนึ่งไม่ทำบาปทั้งปวง บาปถ้าทำแล้วฝ่ายมิจฉาทิฏฐิเขาก็ส่งความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ ข้อสอง การทำกุศลทุกประการให้บริบูรณ์ บุญหรือกุศลถ้าทำแล้ว พระบรมศาสดาก็ส่งผลเป็นความสุขมาให้ สาม การทำใจให้สว่างใสนับว่าสำคัญยิ่งนัก เพราะถ้าทำใจให้สว่างใสได้ ทำให้นิโรธและมรรคมีพลัง ส่งผลให้ทุกข์และสมุทัยไม่สามารถจะส่งผลมาถึงจิตใจเราได้ มูลนิธิศึกษาการุณมีวิทยากรสอนเรื่องการทำใจสว่างใสให้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป โดยสอนให้เป็นธรรมทานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โรงเรียนใดสถานศึกษาใด สำนักใดหรือบุคคลใดหรือสมาคมใดสนใจจะเรียนหรือจะฝึกการทำใจให้สว่างใสตามคำสอนข้อที่สามของพระบรมศาสดา ติดต่อได้ที่มูลนิธิศึกษาการุณ เลขที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่บ้านชัยพฤกษ์ ถนนบางแวก แขวงบางไผ่ เขตบางแค กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด